สนับสนุนโดย vivoX60Pro 5G ครบทุกคู่ทุกสนามสำหรับรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูโร 2020 ซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันที่โคตรจะมันและกระดุเดือดรวมไปถึงมีการพลิกโผผ้าป่าความกันหลายคู่ ซึ่งในรอบน็อกเอาท์นี้นะครับมีหลากหลายประตูที่โดดเด่นรวมไปถึงนักเตะที่ทำประตูได้อย่างเฉียบคมว่าแล้วขอบสนามของเราจะพาไปดูเหล่าแข้งฝีเท้าตีนคมซัดประตูในรอบ 16 ทีมสุดท้ายกัน จะมีใครบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เริ่มที่คนแรกป็อกบาจากฝรั่งเศสแม้ทีมจะลงเอยด้วยความพ่ายแพ้แต่ประตูจากปลายสตั๊ดของป็อกบามันน่าจดจำอย่างมาก อย่างที่เราได้เห็นกันในเกมที่ฝรั่งเศสพ่ายแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าสถานการณ์ณตอนนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าประตูของมิดฟิลด์ผู้นี้สำคัญเป็นอย่างมากเพราะมันเป็นประตูที่ทำให้ทีมหนีห่างคู่แข่งเป็น3-1ในช่วง 15 นาทีสุดท้าย โดยในจังหวะดังกล่าวนะครับป็อกบาได้บอลจากจังหวะที่คาริมเบนเซม่ายิงและบอลไปติดบล็อกคู่แข่งก่อนมาเข้าทางของเขาซึ่งด้วยระยะทางและก็พื้นที่ที่เปิดกว้างนะครับรวมไปถึงมีเวลาให้ป็อกบาได้เลือกเลยว่าจะสังหารไปจุดไหนสุดท้ายเขาก็เลือกปั่นโค้งๆเสียบใต้คานเข้าไปอย่างงดงามดังนั้นไม่แปลกหรอกครับถ้าประตูนี้ของป็อกบาจะได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากทั้งเรื่องของความสวยและความงามแต่จะว่าไปนะครับประตูลักษณะแบบนี้เราก็ค่อนข้างจะเห็นกันบ่อยเหลือเกินนะครับจากความสามารถของป็อกบาคนนี้ คนที่2ทอกองอาซาจากทีมชาติเบลเยียมอีกหนึ่งประตูยิงไกลที่ถูกส่งเข้าประกวดในรอบ 16 ทีมสุดท้ายคราวนี้ ซึ่งประตูนี้นะครับผมเกิดขึ้นในเกมที่เบลเยียมเฉือนเอาชนะโปรตุเกสได้สำเร็จ และประตูของอาซาคนน้องก็สำคัญเป็นอย่างมาก เพราะมันคือประตูชัยพาทีมกรุยทางเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไป ซึ่งจังหวะดังกล่าวนะครับต้องชื่นชมและปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของอาซาอย่างมาก ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าแนวรับของฝอยทองนั้นปล่อยให้ดาวเตะผู้นี้มีพื้นที่และมีเวลามากเกินไป และเมื่อพอบอลออกจากเท้านะครับทุกอย่างมันก็ลงตัว ไม่ว่าเรื่องของน้ำหนักความเฉียบคมและที่สำคัญนะครับเมื่อบอลมันส่ายขณะแหวกว่ายอยู่ในอากาศยิ่งเพิ่มอัตราการเซฟของนายทวารเข้าไปอีก และด้วยประตูดังกล่าวนะครับมันเลยพาทัพปีศาจแดงแห่งยุโรปพาเข้าไปพบกับอิตาลีในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งในความร้อนแรงของทอกองอาซาที่ซัดไปแล้ว 2 เม็ดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็อาจจะมีประตูงามๆมาฝากเป็นของขวัญให้แฟนบอลอีกครั้งก็เป็นได้ คนต่อมาแคสเปอร์ดอยเบิร์กจากเดนมาร์กกองหน้าวัย 23 ที่เพิ่งจะได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกในศึกยูโร 2020 คราวนี้เพราะในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเจ้าตัวลงสนามรวมกันเพียง 30 นาทีเท่านั้น แต่ทว่าในบุญพาวาสนาส่งยูซุปโพเซนได้รับบาดเจ็บ เขาจึงได้โอกาสออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงในทันทีและเมื่อโอกาสมาถึงมีหรือที่เขาจะปล่อยให้หลุดมือ ดอยเบิร์กจัดการเหมาคนเดียว 2 ประตูในเกมที่ถล่มเวกเอาไว้แบบราบคาบ 4-0 ซึ่งประตูแรกถือว่าเป็นทีเด็ดพอสมควรครับเมื่อเจ้าตัวได้บอลบริเวณหน้ากรอบเขตโทษก่อนค่อยๆแตะบอลหาจังหวะก่อนซัดด้วยเท้าบอลโค้งขวาเต็มๆผ่านมือนายด่านเข้าไปอย่างสวยงามหรือจะเป็นประตูที่2ของเขานะครับมันอาจจะมาจากความผิดพลาดของทัพมังกรแดงที่สกัดบอลมาเข้าทางเจ้าตัวที่ยืนโล่งๆซึ่งดอยเบิร์กก็แสดงความมั่นใจด้วยการตะบันเข้าไปอย่างเต็มแรงเป็นการพาทีมหนีห่างออกไปเป็น2-0 โดยทัพโคนมนะครับจะโคจรไปพบกับเช็คในรอบ8ทีมสุดท้ายว่าแล้วมันก็แล ดูสูสีคู่ขี้ดูดีเหลือเกินและในความมั่นใจที่พกพาใส่กระเป๋ามาอย่างเต็มที่ไม่แน่ว่าแคสเปอร์ดอยเบิร์กอาจจะแสดงความเฉียบคมพางตาข่ายอีกครั้งก็เป็นได้นะครับคนต่อมาคาริมเบนเซม่าจากฝรั่งเศสนี่เป็นคนที่พกพาความมั่นใจมาจากเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่กระหน่ำซัดไป2ประตูให้ฝรั่งเศสและกับรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่พบกับสวิตเซอร์แลนด์ด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับให้ตราไก่ตอนนี้ต้องทำประตูให้ได้เนื่องจากเป็นฝ่ายตามหลังตั้งแต่ต้นเกมและเมื่อมีนักเตะที่มีสัญชาตญาณกองหน้าอย่างคาริมเบนเซม่ามาอยู่ในทีมคุณย่อมคาดหวังและฝากความหวังไว้ได้เสมอแม้2ประตูที่ทำได้นะครับอาจจะไม่ได้สวยงามเท่ากับคนอื่นๆแต่มันสะท้อนเห็นถึงความเป็นกองหน้าขนาดแท้ของเบนเซม่าทั้งอยู่ถูกที่ถูกเวลาและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างยอดเยี่ยมสุดท้ายไม่ว่า2ประตูของเขาอาจจะไม่ช่วยให้ฝรั่งเศสพาเข้าสู่รอบต่อไปได้แต่ทว่าผลงาน4ประตูจาก4นัดถือว่ามันเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับการคืนสู่สีเสื้อทัพตราไก่อีกครั้งหลังหายหน้าไปนานถึง6ปีเต็มนะครับคนต่อมาฮาริสเซเฟโรวิชจากสวิตเซอร์แลนด์ฮีโร่ของชาวสวิตกับการเหมาคนเดียว2ประตูใส่แชมป์โลกอย่างฝรั่งเศสเริ่มจากประตูแรกที่โหม่งลูกนั้นเข้าไปนะครับเป็นการขึ้นนำทัพตราไก่ไปก่อนส่วนประตูที่2ตอกย้ำความเป็นเจ้าเวหาของเขาอย่างแท้จริงเมื่อโหม่งให้สวิตตีตื้นขึ้นมาเป็น2-3ก่อนที่กาฟาโนวิชนะครับผมจะตีเสมอกับทีมจากแดนนาฬิกาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้ซึ่งนอกจากจะเป็นประตูที่ช่วยสวิตฟื้นมาจากความตายแล้วนะครับผมมันยังได้ดิ้นเฮือกไปจนกระทั่งหายใจได้ตามปกติด้วยการเอาชนะจุดโทษได้สำเร็จต้องบอกวันนี้แหละครับประตูที่มีค่ามหาศาลพาทีมให้คงอยู่ในเส้นทางฝันสร้างประวัติศาสตร์ต่อไป คนต่อมาแพทริกชิกจากสาธารณรัฐเช็กดาวยิงของเช็กก่อนจะเข้ารอบน็อกเอาท์ก็ถูกปรามาสว่าน่าจะหมดกระสุนไปแล้วหลังจากจบรอบแรกด้วยการยิงไปทั้งสิ้น3ประตูแต่ว่ามันกลับไม่เป็นแบบนั้นแม้ว่าจะเจอกับทีมที่ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งอย่างฮอลแลนด์ก็ตามชิกนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคอยกดดันแนวรับของทีมอัศวินสีส้มโดยตลอดก่อนที่สุดท้ายจะตะบันประตูปิดฝาโลงพาทีมเช็กเข้ารอบไปได้สำเร็จและมีโอกาสจะเป็นม้ามืดของรายการนี้แบบเดียวกับที่พวกเขาเคยทำไว้เมื่อศึกยูโร 96 คนสุดท้ายอัลบาโรโมราตาจากสเปนปิดท้ายคลิปนี้ด้วยกองหน้าจากทัพกระทิงดุที่โดนเสียงวิจารณ์มากมายพอสมควรจากเกมในรอบแบ่งกลุ่มเนื่องจากโดยผลงานสากยิงประตูไม่ได้ทั้งที่มีโอกาสอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นจุดโทษหรือจังหวะหลุดเดี่ยวก็ยังมิอาจเบิกสกอร์แรกของทัวร์นาเมนต์ได้สักทีจนเวลาเดินมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยความเฉียบคมของพี่แกนะครับก็เลยได้เผยออกมาในช่วงต่อเวลาพิเศษกับการซัดลูกนั้นทำให้สเปนขึ้นนำเป็น4-2ส่งผลให้ทีมเล่นง่ายขึ้นเยอะส่วนประตูนั้นต้องยกให้ว่าสุดสวยมากพอสมควรทั้งจังหวะการจับบอลลงด้วยเท้าขวาก่อนตะบันด้วยตีนซ้ายเรียกว่าสมบูรณ์แบบสัสๆยังถือว่าเป็นการลบเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลไปได้มากพอสมควรล่ะครับและแฟนๆขอบสนามล่ะครับคิดว่ารอบ8ทีมสุดท้ายใครจะมาบ้างหนอ สนับสนุนโดย vivoX60Pro 5G